สร้างสรรค์โดย Sheep Reading Zone Channel หนังสือ Eat That Frog กินกบตัวนั้นซะ ฉบับปรับปรุง เพิ่มเติมเนื้อหา 2 บทใหม่ 21 วิธี หยุดการผัดวันประกันพรุ่ง และทำงานให้ได้มากขึ้นในเวลาที่น้อยลง โดย Brian Tracy แปลโดย พรเลิศ อิฐฐ์ จัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์วีเลิร์นในเครือบริษัทวีเลิร์นจำกัด จำนวน 156 หน้า อ่านเสียงโดย Sheep Reading Zone Channel บทที่ 1 จัดโต๊ะ คุณสมบัติที่เราต้องครอบครองเพื่อเป็นผู้ชนะ คือการมีจุดมุ่งหมายที่แน่วแน่ การรู้ว่าตัวเองต้องการอะไร และความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะคว้ามันมาให้ได้ โดยนโปเลียนฮิล ก่อนที่คุณจะเลือกกบของคุณและลงมือกินมัน คุณต้องกำหนดเป้าหมายของชีวิตในแต่ละด้านให้ชัดเจน บางทีความชัดเจนอาจถือว่าเป็นแก่นของการเพิ่มประสิทธิภาพเลยก็ว่าได้ สาเหตุที่บางคนทำงานเสร็จมากกว่าในเวลาที่สั้นกว่าใครหลายๆคน ก็เพราะพวกเขามีเป้าหมายและจุดประสงค์ที่ชัดเจนนั่นเอง แล้วพวกเขาก็ไม่เคยละสายตาจนกว่าจะไปถึง ยิ่งคุณมีความชัดเจนเกี่ยวกับสิ่งที่คุณต้องการ และขั้นตอนที่จะต้องใช้เพื่อให้ได้มันมามากเท่าไหร่ คุณก็จะเลิกผัดวันประกันพรุ่ง กินกบของคุณและทำงานตรงหน้าให้เสร็จลุล่วงได้ง่ายขึ้นเท่านั้น การผัดวันประกันพรุ่งและการขาดแรงจูงใจมีสาเหตุหลักมาจากความคลุมเครือ ความสับสน และความกำกวมว่าตัวเองกำลังพยายามทำอะไร ต้องการทำอะไรก่อนหลัง และทำไปเพื่ออะไร คุณต้องหลีกเลี่ยงสถานการณ์ดังกล่าวอย่างสุดกำลัง โดยทำให้เป้าหมายและงานสำคัญสำคัญของคุณมีความชัดเจนขึ้นมา กฎข้อสำคัญสู่ความสำเร็จ จงคิดบนกระดาษ มีผู้ใหญ่แค่ 3% เท่านั้นที่เขียนเป้าหมายไว้ชัดเจน คนกลุ่มนี้ประสบความสำเร็จมากกว่าราว 5-10 เท่า เมื่อเทียบกับคนที่มีการศึกษาและความสามารถเท่ากันหรือเหนือกว่า แต่ไม่เคยเขียนสิ่งที่ตัวเองต้องการออกมาจริงๆ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตาม ทั้งนี้มีสูตรอันทรงพลังที่คุณสามารถนำไปใช้กำหนดและบรรลุเป้าหมายได้ตลอดชีวิต ซึ่งประกอบด้วยขั้นตอนง่ายๆ 7 ขั้น แต่ละขั้นสามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของคุณให้มากถึง 2-3 เท่า ผู้คนมากมายที่เข้าร่วมในงานสัมมนาของผม มีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วภายในเวลาแค่ไม่กี่ปี หรือไม่กี่เดือน ด้วยการทำตาม 7 ขั้นตอนอันเรียบง่ายนี้ ขั้นตอนที่ 1 ตัดสินใจให้แน่ชัดว่าคุณต้องการอะไร คุณอาจจะตัดสินใจด้วยตัวเอง หรือไม่ก็นั่งคุยกับหัวหน้าเกี่ยวกับเป้าหมายและจุดประสงค์ของคุณ จนกระทั่งคุณเข้าใจอย่างกระจ่างชัดว่าเขาคาดหวังอะไรจากคุณบ้าง และจะจัดเรียงลำดับความสำคัญอย่างไร น่าประหลาดใจเหลือเกินที่ผู้คนมากมายก้มหน้าก้มตาทำงานที่ไม่ค่อยมีค่า วันแล้ววันเล่า เพราะพวกเขาไม่เคยพูดคุยเรื่องสำคัญเช่นนี้กับหัวหน้าของตนเลย วิธีการใช้เวลาที่แย่ที่สุด คือการทำสิ่งหนึ่งได้อย่างดีเยี่ยม ทั้งๆที่ไม่มีความจำเป็นต้องทำเลย สตีเฟน โคเวย์กล่าวว่าก่อนที่คุณจะไต่บันไดแห่งความสำเร็จขึ้นไป จงแน่ใจเสียก่อนว่าบันไดนั้นพาดไปยังอาคารที่ถูกต้อง ขั้นตอนที่ 2 เขียนมันออกมา จงคิดบนกระดาษ เมื่อคุณเขียนเป้าหมายให้เขียนอย่างชัดเจน กระจ่างแจ้งและจับต้องได้ คุณจะต้องสร้างสิ่งที่คุณสามารถมองเห็นและสัมผัสได้ ในทางกลับกัน เป้าหมายที่ไม่ได้เขียนออกมา จะเป็นแค่เพียงความฝันและจินตนาการที่ปราศจากพลังใดๆ รังแต่จะนำไปสู่ความสับสน ความคลุมเครือ การหลงทาง และความผิดพลาดมากมาย ขั้นตอนที่ 3 กำหนดเส้นตายให้เป้าหมายของคุณ กำหนดเส้นตายย่อยๆ หากจำเป็น เป้าหมายที่ไม่มีเส้นตายจะขาดความเร่งด่วน ปราศจากจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุด เมื่อไม่มีเส้นตายที่ชัดเจน และไม่มีหน้าที่รับผิดชอบ ว่าจะต้องทำให้เสร็จ คุณก็จะผัดวันประกันพรุ่ง และทำอะไรแทบไม่เสร็จเลยสักอย่าง ขั้นตอนที่ 4 ระบุสิ่งที่คุณต้องทำเพื่อให้บรรลุเป้าหมายออกมาเป็นข้อๆ เมื่อนึกอะไรใหม่ๆได้ ก็ให้เขียนออกมาเรื่อยๆ จนกว่าจะครบถ้วนสมบูรณ์ แล้วคุณจะมองเห็นเป้าหมายและจุดประสงค์ในภาพรวม คุณจะมีเส้นทางให้ก้าวเดินไปข้างหน้า เมื่อคุณระบุเป้าหมายออกมาอย่างชัดเจนและลงมือทำตามนั้นแล้ว ก็ย่อมมีแนวโน้มสูงขึ้นว่าคุณจะบรรลุเป้าหมายตามที่ต้องการ ขั้นตอนที่ 5 เปลี่ยนสิ่งที่ต้องทำให้อยู่ในรูปของแผนงาน จัดเรียงสิ่งที่ต้องทำตามความสำคัญ ใช้เวลาไตร่ตรองสัก 2-3 นาที ว่าต้องทำอะไรก่อนหลัง สิ่งใดที่ต้องทำทันที สิ่งใดที่เก็บไว้ทำทีหลังก็ได้ ถ้าจะให้ดีกว่านั้น วาดภาพบนแผ่นกระดาษให้เป็นรูปเป็นร่าง โดยการใช้สี่เหลี่ยม วงกลม เส้นตรง และลูกศร เพื่อแสดงความเชื่อมโยงระหว่างสิ่งที่ต้องทำ แล้วคุณจะตะลึงว่าการบรรลุเป้าหมายนั้นง่ายขึ้นแค่ไหน เมื่อคุณชำแหละมันให้เป็นงานชิ้นเล็กชิ้นน้อย เมื่อมีเป้าหมายที่เขียนเป็นลายลักษณ์อักษรรวมถึงแผนงานที่ชัดเจนแล้ว คุณจะทำงานได้มากขึ้นและมีประสิทธิภาพกว่าคนที่มีเป้าหมายอยู่แต่ในหัวเท่านั้น ขั้นตอนที่ 6 ลงมือทำตามแผนทันที จงทำอะไรสักอย่างทำอะไรก็ได้ แผนงานธรรมดาธรรมดาที่ถูกนำไปใช้อย่างจริงจังนั้นย่อมเหนือกว่าสุดยอดแผนงานที่ถูกนำไปวางไว้บนหิ้งอย่างชนิดที่เทียบกันไม่ได้ ดังนั้นถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จไม่ว่าในเรื่องใดก็ตาม การลงมือทำถือเป็นหัวใจสำคัญเลยก็ว่าได้ ขั้นตอนที่ 7 ตั้งใจอย่างแน่วแน่ว่าจะลงมือทำอะไรบางอย่างทุกๆวันเพื่อให้เข้าใกล้เป้าหมายมากขึ้น จงทำให้เป็นกิจวัตร ตัวอย่างเช่น คุณอาจกำหนดจำนวนหน้าของหนังสือที่ต้องอ่านให้จบ จำนวนลูกค้าที่ต้องโทรหา จำนวนชั่วโมงที่ต้องออกกำลังกาย หรือจำนวนคำศัพท์ของภาษาใหม่ที่อยากเรียนรู้ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม ห้ามพลาดแม้แต่วันเดียว จงก้าวไปข้างหน้าเสมอ เมื่อคุณเริ่มย่างเท้าออกไป จงเดินไปเรื่อยๆ อย่าหยุด ด้วยการตัดสินใจและการรักษาวินัยเอาไว้เช่นนี้ คุณจะบรรลุเป้าหมายได้เร็วขึ้น และเพิ่มประสิทธิภาพของตัวเองได้ชนิดที่คุณไม่เคยนึกฝันมาก่อนเลย พลังแห่งการเขียนเป้าหมาย เป้าหมายที่เขียนเป็นลายลักษณ์อักษรอย่างชัดเจนจะส่งผลต่อความคิดของคุณอย่างน่าอัศจรรย์ มันจะจูงใจและปลุกเร้าให้คุณลงมือทำ รวมถึงกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ ปลดปล่อยพลัง และกำจัดการผัดวันประกันพรุ่งได้ไม่แพ้ปัจจัยอื่นๆเลย เป้าหมายเปรียบเสมือนเชื้อเพลิงให้เตาหลอมแห่งความสำเร็จ ยิ่งเป้าหมายของคุณยิ่งใหญ่และชัดเจนมากเท่าไหร่ การทำมันให้สำเร็จก็จะยิ่งทำให้คุณตื่นเต้นมากเท่านั้น และยิ่งคุณคิดถึงเป้าหมายมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งมีแรงผลักดัน และความปรารถนาที่จะทำมันให้เสร็จมากเท่านั้นด้วย จงคิดถึงเป้าหมายของคุณและทบทวนมันทุกวัน ในทุกๆเช้า จงเริ่มต้นวันด้วยการลงมือจัดการกับงานสำคัญที่สุดก่อน เพื่อให้สามารถบรรลุเป้าหมายสำคัญที่สุดในขณะนั้นได้ สรุป กินกบตัวนั้นซะ 1. ให้หยิบกระดาษเปล่าขึ้นมา1แผ่นเดี๋ยวนี้เลย แล้วเขียนเป้าหมาย10อย่างที่คุณอยากทำให้สำเร็จในปีหน้า โดยเขียนให้เหมือนกับว่าเวลา1ปีได้ผ่านไปแล้ว และเป้าหมายเหล่านั้นกลายเป็นจริงแล้วในตอนนี้ เขียนประโยคให้อยู่ในรูปปัจจุบัน ใช้คำพูดในแง่บวก และใช้สรรพนามบุรุษที่1เพื่อให้จิตใต้สำนึกของคุณยอมรับและรับรู้ในทันที ตัวอย่างเช่น คุณอาจเขียนว่า ฉันได้รับเงินเดือน x ดอลลาร์ต่อปี หรือฉันมีน้ำหนัก x กิโลกรัม หรือฉันมีรถรุ่น x 2. ทบทวนเป้าหมายทั้ง 10 อย่าง แล้วเลือกมาเพียง1อย่างที่คุณคิดว่าน่าจะส่งผลดีต่อชีวิตของคุณมากที่สุดหากทำสำเร็จ ไม่ว่าเป้าหมายนั้นจะเป็นอย่างไรก็ตาม ให้เขียนมันลงไปบนกระดาษอีกแผ่น กำหนดเส้นตาย วางแผน ลงมือปฏิบัติตามแผน และทำอะไรบางอย่างทุกๆวัน เพื่อให้เข้าใกล้เป้าหมายมากขึ้น แค่ทำแบบฝึกหัดนี้เพียงอย่างเดียว ก็สามารถเปลี่ยนชีวิตของคุณได้แล้ว จบบทที่ 1